และนี่คือ Mazda อี แซด หก พี เอช อี วี Plug-in Hybrid ที่จีน หรือที่ไทยชื่อที่ทำตลาด Mazda หก อี ปลายปีนี้เจอกันแน่นอนสำหรับรุ่นนี้จากค่าย Mazda ราคาจำหน่ายที่จีนอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวนถึง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแปดร้อย หยวน หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ในรุ่นเริ่มต้นและรุ่นท็อปสุด เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาท ล่าสุดลดราคาเหลือเพียง สี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท จาก หกแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท พร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก ปี ที่จีนนะ ไม่ใช่ที่ไทย ราคานี้ คนไทยเห็นแล้วร้องว้าวนะ ราคาค่อนข้างที่จะแตกต่างจากรุ่นที่จำหน่ายในบ้านเรานะ ก็มีหลายรุ่นนะของ Honda อย่าง Civic นะของเขาขายที่ หกแสน นะครับ จนถึง แปดแสน ในรุ่นท็อปสุด ส่วนที่ไทยนะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง ล้านนะ ไปจบที่ล้านสองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าภาษีบ้านเราค่อนข้างที่จะโหดเลยนะสำหรับรถยนต์นะ Mazda หก อี นะครับ ที่ทำตลาดในไทยนะ ขุมพลังนะ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เบนซินนะ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร กับแบตเตอรี่ ยี่สิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ฮาว วิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆนะ สองร้อย กิโลเมตร วิ่งด้วยไฟฟ้านะ บวกน้ำมันนะครับ ทำได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ทะลุสอง ทะลุ หนึ่งพัน กิโลไปเลยสำหรับ Mazda รุ่นนี้นะครับ ประหยัดน้ำมันได้มากถึงเกือบ ยี่สิบ กิโลเลยนะ สิบแปดจุดแปด กิโลต่อลิตรนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟนะด้วย ดี ซี นะ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาทีนะ ใช้เวลาไปเพียง ยี่สิบ นาทีเองสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่จะเข้ามาทำตลาดแล้วก็แข่งกับรถจากจีนนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ แต่รุ่นนี้เขาก็เน้นขายที่จีนนะ ส่วนที่ไทยนะ ราคาจะเปิดวันที่เท่าไหร่นะครับ ต้องรอติดตามนะ ปลายปีนี้นะ ในงานมอเตอร์โชว์นะ เดือนมีนานี้เราน่าจะได้เห็นรถคันจริง แล้วก็สเปคในรุ่นที่จะจำหน่ายในบ้านเรานะสำหรับ Mazda หก อี นะครับ รุ่นนี้นะ ดีไซน์ก็คล้ายๆกับ Mazda สาม นะ แต่มีการตกแต่ง detail ภายในให้แตกต่างนะครับ มีความสวยงามหรูหรานะ ก่อนที่จะเข้าไทยนะครับ ต้องรอดูอีกทีนะ รุ่นนี้ถ้าเข้าไทยแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนสเปคจุดไหนบ้างนะครับ ราคาจำหน่ายนะ คาดว่านะจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านเลยแหละนะครับ น่าจะเริ่มต้นที่ล้านต้นๆนะครับ แต่ดูอีกทีว่าเขาจะมีส่วนลดไหมสำหรับ Mazda นะ เขาก็มีการประกาศนะ ลงทุนที่ไทยถึง ห้าพัน ล้านเลยนะ สำหรับการทำตลาดยานยนต์หรือว่าผลิตรถยนต์นะที่จะจำหน่ายในบ้านเรานะครับ รุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ไฟฟ้าล้วนๆ สองร้อย กิโลเมตร บวกกับน้ำมันได้มากถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะ ประหยัดน้ำมัน สิบแปดจุดแปด กิโลลิตรนะครับ ชาร์จไฟนะ ภายใน ยี่สิบ นาทีนะ จาก สามสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ต้องรอดูอีกทีกับการที่ทำตลาดในไทยว่าสเปค แล้วก็ราคาจะเหมือนกับรุ่นที่ทำตลาดที่จีนไหม น่าจะต่างกันเยอะเลยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่ารุ่นนี้นะ Mazda หก อี นะจะเป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ พื้นฐานมาจากรถรุ่นเดียวกันที่ฉางอันนะครับ เป็นคนผลิตนะ ก็เป็นรถที่ผลิตที่จีนนะ นำเข้ามาจำหน่ายที่ไทยนะ ก็ไม่มีภาษีนะครับ ยังไม่มีแผนนะที่จะเข้ามาทำที่โรงงานที่ไทยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะ ก็ต้องรอติดตามว่าการทำตลาดแล้วก็ราคานะจะเปิดมาเร้าใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Mazda หก อี นะ รถ เก๋งซีดานนะไฟฟ้านะครับหรือจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกับสเปคที่จีนนะครับต้องรอติดตามนะงานมอเตอร์โชว์นี้เราน่าจะได้เห็นเค้าโครงแล้วก็คันจริงนะครับว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหนสำหรับ Mazda รุ่นนี้นะแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าราคานะรุ่นนี้จะเปิดมาที่เท่าไหร่นะครับออปชั่นนะเราจะได้เหมือนกับรุ่นที่จำหน่ายอย่างต่างประเทศไหมส่วนมากนะถ้านำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับราคาจะสูงกว่าแล้วก็ออปชั่นบางออปชั่นอาจจะโดนตัดออกไปนะครับอันนี้ก็ต้องรอลุ้นนะว่า Mazda เขาจะทำยังไงนะเพราะเขาก็มีแผนลงทุนที่ไทยถึง ห้าพัน ล้านเลยนะครับต้องมาติดตามกันว่าเขาจะสามารถยึดแล้วก็เอาส่วนแบ่งของตลาดไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับ Mazda นะทั้งกระบะนะครับรถเก๋งแล้วก็รถ เอส ยู วี นะครับเขาก็มีครบทุก segment นะต้องดูกันปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะเขาจะมีการพัฒนายังไงกันบ้างครับแฟนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยยังไงก็ฝากติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ